อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราเจษได้ถ่ายทอดไอ้นี่ให้ไบเบิ้ลหรือเปล่าเรื่องในโซเชียลอะเวลาคนตอบมาอะไรอย่างเงี้ยไบเบิ้ลทันไหม
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่มีการสอนน้องหรือเปล่าให้น้องแบบตอบเหมือนพี่หรือเชี่ยวเหมือนพี่
อ๋อ จริง ๆ ก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ถ้าถ้าเราแบบออกงานร่วมกันผมก็ยื่นโทรศัพท์ให้เขาตอบเลยใช่
เอ้า
ใช่
ทำไมอะทำไมไว้ใจเขาว่า
ก็ตอบให้รู้ไปเลยว่าผมตอบ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่แบบแฟนคลับดูออกเลยว่าผม
อืม
ยังไงมันมันเกิดการไงแบบว่า
เพราะว่าด้วยด้วยความด้วยความรุนแรงและชั่วร้ายแล้วไม่น่าจะเป็นเขา อาจจะเป็นผมมากกว่า
ไม่คิดว่าจะออกมาจากไบเบิล
ไม่ใช่
อืม
แล้วทำไมไบเบิลส่งให้เขาตอบมา
ผมคิดว่าแฟนคลับเขาน่าจะน่าจะชอบอะไรแบบเนี้ยชอบชอบมุกผม
เราไม่กลัวภาพเราหรอไบเบิลภาพที่เราเป็นแบบเออ
ภาพผมมันทำไมเหรอครับ
ไอ้ครับ
<laughs>
คนละภาพ
อ๋อโอเคครับ
คนละบ้าง
มันคนละจิตรกร
ผมคิดว่าแฟนคลับน่าจะรู้ตัวอ่ารู้รู้ตัวผมดีครับเขาน่าจะรู้แบบไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ผมแหละ
อ่า ไม่กลัวคนติดภาพหรอว่าพอพอเขาส่งให้เขายื่นปุ๊บมันจะทำให้ไบเบิลภาพเป็นเหมือนพี่เจ
ไม่เป็นไรนะผมรู้สึกว่ามันเออเหมือนกันได้ใช่ไหม
เหมือนโดนด่า รู้สึกว่า รู้สึกว่าเขาด่าพี่ปะ
เออ <chuckles> ไม่เป็นไรผมรู้สึกว่าอ่าเขาอ่าแฟนคลับได้เห็นหลาย
เออเออ
ๆ แบบอ่าหลายหลาย
อ๋อแฟนคลับเขาแยกออกใช่ไหม
ๆมุม ใช่ใช่
ว่าอันไหนคือไบเบิลอันไหนคือพี่เจษ
น่าจะน่าจะแยกออกครับผม
อ๋อแสดงว่าแฟนคลับเขารู้
อือฮึ
ว่าอันไหนคืออันไหน
ครับผม
ผมสามารถพูดชื่อพี่พี่ออกไปตรงนี้เลยได้ปะ
เดี๋ยวเราฝากดีกว่าให้คนมาเที่ยวงานคริสต์มาสเป็นยังไงบ้างเออจัดถึงวันไหนอะไรยังไงอ่ะฝากงานค่ะ
<laughs> เอ้ยตัดจบเลยเหรอ
อะไรนะ
ตัดจบเลยเหรอ
เหรอฝากเลยฝากเลย
อ๋อ
ไม่มีโอกาสให้ผมแก้ตัวเลยเลย
ไม่ใช่ฝากเลยฝากเลย
อ๋อ
ฝากเลย
ฝากไปแล้ว
ฝากไง
โอเค
ย้ำอีกรอบหนึ่งย้ำอีกรอบหนึ่งต้นคริสต์มาสหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
ย้ำ
ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม
เออ
ต้นคริสต์มาสหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็งานเอ่อ
เขาดาวครับผม
เฉลิมฉลองเทศกาลที่จะกำลังจะไปเขาน์ดาวน์แล้วก็รวมถึงคริสต์มาสด้วยก็
ใช่ครับผม อ่าฮะ ครับผม
เรามีจัดอยู่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์
อือฮึ
เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาสหรือว่าจะเป็นเอ่อ decorate decoration อื่น ๆ ที่สวยงามมาก ๆ ครับผมใครอยากจะถ่ายรูป
อือฮึ
ใครอยากจะมาเดินชื่นชมเทศกาลคริสต์มาสก็มาที่นี่กันได้ครับเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อ่าไบเบิ้ลไบเบิ้ลฝากไหมลูก
อ๋อฝากเอ่อก็ขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะผมก็ guys uh don't forget to visit Central World uh the Christmas tree lighting um they decorated the whole square guys so don't forget to come visit and take a lot of pictures.
Yeah.
ได้ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ผมครับ
อ่ะถ่ายรูปแล้วอ่ะ
ขอบคุณ